สวัสดีครับสมพรบุตรพรหมนะครับพามาเบิ่งกัน เห็ด ทอวงหนูนะครับด้วยวงล้อนะครับเนาะนี่มันก็มี นี่ครับ เกี่ยวครับเกี่ยว ถ้าผมก็เฮ็ดไปแล้วละครับเกี่ยวไปแล้ว เกี่ยวไปแล้วบ่ได้ตอนแรกบ่ได้ทายนะครับเนาะ ครับ ตัดออกมาครับ ตัดออกมาครับอันนี้บ่ได้ใส่ครับนี่ที่เป็นจังซี่ครับเนาะนี่ มันจะเป็นลักษณะจังซี่ อันนี้คือประหยัดครับล้อ ที่มันเก่าๆครับบางทีก็ ขอเขาก็ได้ครับข้างร้านเขาก็ให้ข้างร้านเขาขายบาท10 บาท20 บาทนะครับ ก็ ท่อนี่ก็ท่อ60ครับ ผมปลูกหน้าไว้ครับเพราะดิ่งหน้ามันเป็นหน่วยมันก็แล้วมาเห็ด เลี้ยงหนูครับ เนี่ยกลับไม่นั่นแหละเนี่ยเข้า กลับลงครับ นี่กลับลงมันจะเป็นลักษณะสี่ครับเนี่ย เดี๋ยวก็บ่ได้เอาตะแกรงกันพัดลมมาปิดครับนี่ อันนี้มาถ่ายเบิ้งกันครับเนี่ย ท่อไหนกันครับเนี่ย อันนี้ก็ บริถ่ายตอนตัดนะครับ ตัดแล้ว ของผมก็ที่หาวิธีประหยัดต้นทุนนะครับ นี่ตัดเลยครับนี่ตัดแล้ว ตัดแล้วก็กลับเลยครับ กลับวงทอเลย น้ำสนามสี่ครับ ข้างในบนเหตุครับแล้วก็นั่น เลยถ่ายเบิ่งก่อนนะครับเนาะ ยางกับยาง รถ ยางเก่านะครับหาแบบเก่าแบบใส่งานบ่ได้ล่ะเขาถิ่มแล้ว เอาไปถามสื่อเพิ่น10 บาท20 บาทนะครับ ทอผมก็บ่ได้ซื้อดอกผมมาเอาต้นบักนาว คราวนี้ผมก็มีนะครับ ก็เพราะว่าตันเฮ็ดจังซี่มันก็สิ อันนี้เฮาไว้เฮ็ด พ่อพันธุ์ แม่พันธุ์นะครับเนาะ หนูขุนก็ได้ครับแต่มันออกบ่หลายออก 3-4 ตัวของใส่ได้ ทันได้ดีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับแน่นอน ประหยัดแบบสุดๆเลยครับ สวัสดีครับสมพรบุตรพรหมครับ